สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Charoenjit Podcast A to Z รายการที่ทำให้คุณรู้จักหุ้นตั้งแต่ A ถึง Z วันนี้พบกันเป็น episode ที่ แปด ในซีซั่นสอง นะครับ ก็เดินทางมาถึง ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ ตัว H นะครับ ที่เราจะมาทำความรู้จักหุ้นในตลาดทรัพย์กันนะครับ ก็ขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ หุ้นที่จะพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยมีตัวย่อว่า เอช ที ซี นะครับ เอช ที ซี นะครับ หรือว่าบริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนนะครับ ก็ เป็นธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องดื่มน้ำอัดลมนะครับ แล้วก็ตัว ผลิตภัณฑ์ที่ขายเนี่ยก็เป็นที่เราคุ้นเคยอยู่แล้ว แต่ว่ามีรายละเอียดยังไงวันนี้มาพูดคุยกันนะครับ โดยข้อมูลก็เอามาจาก ตัวรายงานประจำปี สองห้าหกสอง นะครับ แล้วเดี๋ยวก็เช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันสำหรับตัวเลขแล้วก็ตัวข้อมูลล่าสุดผ่าน ข้อมูลที่ตัวบริษัทให้กับทางตลาดหลักทรัพย์นะครับ ก่อนอื่น มารู้จักลักษณะการประกอบธุรกิจของหาดทิพย์นะครับ บริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนนะครับ ดำเนินธุรกิจผลิตและก็จำหน่ายเครื่องดื่มน้ำอัดลม ซึ่งได้รับลิขสิทธิ์จากโคคาโคล่าคัมพานีประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ภายใต้เครื่องหมายการค้าโคคาโคล่า แฟนตา และก็สไปรท์นะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆที่โคคาโคล่าคัมพานีเป็นเจ้าของนะครับ ได้แก่กลุ่มผลิตภัณฑ์ น้ำ ผลไม้มินิทเมดนะครับ แล้วก็น้ำดื่มน้ำทิพย์นะครับ มีโรงงานผลิตสองแห่งก็คือ โรงงานแรกเนี่ยอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ แล้วก็ โรงงานที่สองเนี่ยอยู่ที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ทีนี้ เราก็คุ้นเคยอยู่แล้วว่าปกติ เครื่องดื่มโคคาโคล่าหรือว่าโค้กเนี่ย เราก็จะเห็นไทยน้ำทิพย์ใช่ไหมครับเป็นผู้ขาย แต่ว่าหาดทิพย์เนี่ยเป็นผู้ขายตัวเครื่องดื่ม ของโคคาโคล่าเนี่ย เฉพาะ ใน สิบสี่ จังหวัดภาคใต้นะครับ ตัวบริษัทเองมีขอบเขตการผลิตเพื่อจำหน่ายเฉพาะใน สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ได้แก่ ชุมพร ระนอง กระบี่ ยะลา ภูเก็ต พังงา ตรัง พัทลุง สุราษฎร์ นครศรีธรรมราช สงขลา สตูล ปัตตานี และก็นราธิวาสนะครับ ความหมายก็คือว่าถ้าเกิดเราไปดื่มโค้กที่ภาคใต้เนี่ยก็จะไม่ได้ผลิตจากไทยน้ำทิพย์นะครับ ก็ผลิตจากหาดทิพย์จำกัดมหาชนนั่นเองนะครับ โดยที่บริษัทเองก็ผลิตภัณฑ์เพื่อจำหน่ายนะครับ แล้วก็บางส่วนเนี่ยซื้อจากบริษัทคู่ค้ารายหนึ่งในกรุงเทพมาจำหน่ายนะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของบริษัทก็ประกอบด้วย หนึ่ง กลุ่มผลิตภัณฑ์น้ำอัดลมนะครับ ได้แก่โค้กแฟนตาสไปรท์นะครับ แล้วก็ ผลิตภัณฑ์นอนคาร์บอเนตนะครับ ก็คือกลุ่มผลิตภัณฑ์น้ำผลไม้มินิทเมดแล้วก็น้ำดื่มน้ำทิพย์นะครับ โดยที่โครงสร้างการจำหน่ายในช่วง สาม ปี ปี หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง นะครับ ก็ น้ำอัดลมเนี่ยมีสัดส่วนประมาณ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ตัวผลิตภัณฑ์ นอนคาร์บอเนตเนี่ยก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นิดๆนะครับก็รวมกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยอดขายปี หกสิบ ก็ ห้าพันหกร้อย ล้านปี หกสิบเอ็ด ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านปี หกสิบสอง หกพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับ แล้วก็บริษัทเองมีบริษัท ในเครือด้วยนะครับ ชื่อว่าบริษัท Southern Rocks นะครับก็เป็นบริษัทที่ประกอบธุรกิจผลิตและจำหน่ายขวดพลาสติกกึ่งสำเร็จรูปและ ขวดพลาสติกนะครับแล้วก็รับจ้างเป่าขวดพลาสติกนะครับก็อยู่ที่อำเภอ หาดใหญ่นะครับแล้วก็แล้วก็มีที่พุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้บริษัทก็ คือโครงสร้างของธุรกิจก็ง่ายๆนะครับก็คือผลิตน้ำอัดลม ภายใต้ลิขสิทธิ์ของโคคาโคล่าจำหน่ายใน สิบสี่ จังหวัดภาคใต้นะครับทีนี้มาดูว่าบริษัทมีแนวทางการทำธุรกิจอย่างไรนะครับบริษัทก็พูดถึงภาพรวม ธุรกิจน้ำอัดลมก่อนนะครับบอกว่า ปัจจุบันเนี่ยบริษัทผู้ผลิตจำหน่ายและจำหน่ายน้ำอัดลมรายใหญ่ในอุตสาหกรรมน้ำอัดลมในประเทศไทยเนี่ยก็จะประกอบด้วยหนึ่ง บริษัทไทยน้ำทิพย์จำกัดนะครับผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โคคาโคล่าในทุกภาคของประเทศยกเว้นสิบสี่จังหวัดภาคใต้นะครับแล้วก็บริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนนะครับผลิตและก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์โคคาโคล่าเฉพาะสิบสี่จังหวัดภาคใต้นะครับ บริษัทเป๊ปซี่โคลาไทยเทรดดิ้งจำกัดนะครับผู้ผลิตและก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์เป๊ปซี่นะครับ บริษัทเสริมสุขจำกัดมหาชนนะครับผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์เอสโคล่านะครับแล้วก็บริษัท อาร์ เจ ไทยจำกัดผลิตและก็จำหน่ายบิ๊กโคล่านะครับแล้วก็มีบริษัทย่อยๆอีก สองสาม รายนะครับซึ่งอุตสาหกรรมน้ำอัดลมในประเทศไทยเนี่ยมีลักษณะเป็นตลาดผู้ขายน้อยรายหรือโอลิโกโปลีนะครับ ผู้ประกอบการรายใหม่เนี่ยเกิดขึ้นได้ยากเนื่องจากอุตสาหกรรมเนี่ยต้องใช้เงินลงทุนสูงในการซื้อเครื่องจักรนะครับแล้วก็สร้างความต้องการของตลาดแล้วก็มีการลงทุนในสิ่งก่อสร้างเช่นโรงงานคลังสินค้ารวมถึงพวกรถขายแล้วก็รถขนส่งนะครับซึ่ง ในสายตาของผู้บริโภคเนี่ย สินค้าในตลาดมันไม่ได้แตกต่างกันมากนักสามารถทดแทนกันได้นะครับดังนั้นผู้ประกอบการแต่ละรายจึงพยายามสร้างความแตกต่างในผลิตภัณฑ์ของตนเองนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรสชาติภาพลักษณ์นะครับแล้วก็ ออกสินค้าตัวใหม่ๆสู่ตลาดอยู่เสมอนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยตลาดน้ำอัดลมมีการแข่งขันสูงนะครับทำให้ต้องมีการประกอบปรับตัวอยู่ตลอดเวลานะครับมีการทำกิจกรรมทางการตลาดต่อเนื่องต่อทั้งปีนะครับเพื่อรักษาความระดับความสนใจของผู้ซื้อแล้วก็ ให้มี แบรนด์ loyalty แล้วก็ไม่หายไปจากสายตาของผู้บริโภคนะครับแล้วก็ต้อง เอ่อมีการกระตุ้นการตลาดแล้วก็จูงใจผู้บริโภคโดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มสัดส่วนการตลาดแล้วก็ รักษาส่วนแบ่งการตลาดนะครับซึ่งแต่ละบริษัทเนี่ยก็ นำกลยุทธ์แตกต่างกันมาใช้นะครับน้ำอัดลมเนี่ยเป็นสินค้าที่มีฤดูกาลนะครับช่วงหน้าร้อนก็ ยอดจำหน่ายดีนะครับก็ช่วงเวลานั้นเนี่ยผู้ ประกอบการเนี่ยก็จะมีการ ใช้สื่อการตลาดผ่านสื่อต่างๆนะครับเช่นโซเชียลมีเดียสื่อโทรทัศน์สื่อสิ่งพิมพ์นะครับเพื่อ เข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายให้มากที่สุดนะครับของบริษัทเองเนี่ยก็จะเน้นสื่อให้เข้ากับกลุ่มเป้าหมายในแต่ละพื้นที่นะครับตลอดจนนโยบายสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับร้านค้าและก็สังคมนะครับเน้น บริการที่รวดเร็วฉับไวและก็เข้าถึงนะครับด้วยสินค้ามาตรฐานโคคาโคล่านะครับ สามารถดื่มให้ลูกค้าเนี่ยสามารถหาดื่มได้ทุกที่ทุกเวลาตามความต้องการมีบรรจุภัณฑ์ใหม่ๆที่หลากหลายนะครับซึ่ง ที่ผ่านมาถ้าในปีหกสองเนี่ยยอดขายของบริษัทก็เติบโตในระดับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งบริษัทก็ใช้วิธีการก็คือลงพื้นที่อย่างเข้มงวดนะครับเข้มข้นลงพื้นที่อย่างเข้มข้นนะครับแล้วก็นำเทคโนโลยีต่างๆมาใช้ เพื่อประยุกต์กับการขายให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นลูกค้าแบบ traditional trade นะครับลูกค้าแบบดั้งเดิมเนี่ยก็เน้นการขยายร้านค้าขยายลูกค้าให้มากขึ้นนะครับซึ่งในปีหกสองเนี่ยเขาก็เติบโตขึ้นกว่า หกเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้ลักษณะของ customer loyalty นะครับใช้ merchandise game นะครับ ให้ร้านค้าเนี่ยต้องมีการแช่ผลิตภัณฑ์ของบริษัทเนี่ย ในตู้เย็นเสมอนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนตู้เย็นให้กับร้านค้านะครับแล้วก็ ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ นะครับให้ ลูกค้าที่ อยู่ในกลุ่มของรักสุขภาพนะครับโดยที่ก็ออกตัวโคคาโคล่าสูตรไม่มีน้ำตาลนะครับซึ่งก็พบว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มียอดขายที่เพิ่มขึ้นนะครับสำหรับตัวโคคาโคล่าสูตรไม่มีน้ำตาลนะครับทั้งนี้เนี่ยในภาคใต้เนี่ยบริษัทก็มีส่วนแบ่งการตลาดน้ำอัดลมเนี่ยอยู่กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นอันดับหนึ่งในพื้นที่ภาคใต้นะครับแล้วก็ในส่วนของเอ่อตัว เอ่อมีส่วนแบ่งถ้าเฉพาะน้ำอัดลมเนี่ยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเกิดรวมทุกเครื่องดื่มที่เป็น non แอลกอฮอล์นะครับก็อยู่ระดับสักประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงปีหกสองที่ผ่านมานะครับก็มองว่าตัวตลาดน้ำอัดลมก็จะค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัว บริษัทเองก็จะไปโฟกัสเกี่ยวกับกลุ่มลูกค้าแบบดั้งเดิมนะครับแล้วก็กลุ่มลูกค้าประเภทค้าส่งนะครับแล้วก็รวมถึง Modern Trade ด้วยนะครับ ตัว บริษัทเองเนี่ยก็ พยายามที่จะใช้ ถ้าเกิดเป็นกลุ่มลูกค้าดั้งเดิมเนี่ยก็จะเพิ่มการบริหารจัดการด้านการขายกระจายสินค้าสู่ตลาดให้มีจำนวนร้านค้าแล้วก็ มีจำนวนร้านค้าใหม่มากขึ้นแล้วก็รักษาฐานลูกค้าเดิมนะครับมีการจัดตั้งทีม dealer survey นะครับเพื่อสำรวจร้านค้าแล้วก็รวมทั้งร้านค้าที่ไม่ได้ซื้อของกับบริษัทก็ เพื่อก็สรรหาช่องทางในการขายมากขึ้นนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นกลุ่มลูกค้าแบบ Modern Trade นะครับก็เพิ่ม Service Level นะครับแล้วก็ จัดการด้านด้าน Supply Chain ให้มีประสิทธิภาพเพื่อที่จะให้มันตอบสนองกับ ตัวกลุ่มลูกค้า Modern Trade ได้ มากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของตัวบริษัทนะครับก็ตรงไปตรงมานะครับว่าเป็นธุรกิจที่ผลิตเครื่องดื่มนะครับแล้วก็เอาเครื่องดื่มมาขายแต่ว่าขายอยู่ในเฉพาะ สิบสี่จังหวัด ภาคใต้นะครับภายใต้สินค้าของตัวโคคาโคล่านะครับทีนี้ก็ต้องมาดูว่า ล่าสุดนะครับธุรกิจเป็นอย่างไรนะครับเราก็มาดูข้อมูลของปี สองห้าหกสาม นะครับก็พบว่าในตลอด เก้า เดือนนะครับของปี สองห้าหกสาม เนี่ย ตัวบริษัทเองเนี่ยมีรายได้จากการขายเนี่ย สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทนะครับก็ลดลงราวๆสัก สองร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทหรือประมาณ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก ช่วงเดียวกันของปี หกสอง นะครับก็ส่วนใหญ่ก็มาจากการลดลงของการบริโภคเครื่องดื่มซึ่งได้รับผลกระทบจากเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วก็ ตัวตลอด เก้า เดือนที่ผ่านมาในบริษัทก็ได้ดำเนินการเปลี่ยนแปลง การดำเนินงานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการปรับ แพคเกจจิ้งนะครับการส่งสินค้าแพ็คขนาดใหญ่ทั้งตัวเครื่องดื่มอัดลมแล้วก็น้ำดื่มนะครับให้เพียงพอต่อการใช้ในครัวเรือนแล้วก็ไปส่งใน ช่องทางที่มีการซื้อแบบเยอะๆเช่นไฮเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าร้านค้าในชุมชนนะครับแล้วก็ ตอบสนองต่อ ลูกค้าด้วยการเปิดช่องทางทางออนไลน์แล้วก็การส่งสินค้า ถึงบ้านนะครับแล้วก็พอเริ่มมีการคลายล็อกดาวน์เนี่ยก็เร่งดำเนินการในแง่ของการเปิดร้านแล้วก็การกระจายสินค้าให้ตอบสนองต่อ ลูกค้าได้นะครับก็ทำให้ ในส่วนของ ปีหกสามนะครับจนถึงเดือนกันยายนเนี่ยในส่วนของภาพรวมการตลาดเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์เนี่ยบริษัทก็มีส่วนแบ่งอยู่แถวๆ ยี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าเป็นเฉพาะ ตลาดน้ำน้ำอัดลมเนี่ยก็อยู่ที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของต้นทุนการผลิตเนี่ยบริษัทก็มีการลดต้นทุนการผลิตลงนะครับด้วยการย้ายฐานการผลิตสำหรับผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่เนี่ยมารวมกันที่ โรงงานผลิตที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็มี การใช้น้ำตาลที่ลดลงนะครับเนื่องจากมีการปรับสูตรเครื่องดื่มนะครับแล้วก็มีการบริหารเรื่องของช่องทางการขายแล้วก็ราคาสินค้าในบางผลิตภัณฑ์นะครับส่วนต้นทุนในการจัดจำหน่ายนะครับตัว เอส จี แอนด์ เอ เนี่ยก็ ต้นทุนในการจัดจำหน่ายเนี่ยลดลงมาจากต้นทุนค่าเชื้อเพลิงแล้วก็จำนวนในการขนส่งที่ลดลงนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการตลาดเนี่ยก็ลดลงด้วยกันด้วยเช่นกันนะครับก็ลดค่าใช้จ่ายก็เป็นแผนการลดค่าใช้จ่ายจาก ภาวะโควิดนะครับ แต่ว่าตัวค่าใช้จ่ายบุคลากรก็เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีเครื่องมีค่าใช้จ่ายครั้งเดียวจากการย้ายเครื่องจักรนะครับมีการเคลื่อนย้ายเครื่องจักรด้วยนะครับ สุดท้ายเนี่ยตลอดเก้าเดือนในปีหกสามเนี่ยบริษัทมี กำไรสุทธิเนี่ย สี่ ร้อย แปดสิบ ล้านบาทนะครับ สี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะครับก็เติบโตขึ้นจาก เก้า เดือนของปี หกสอง นะครับที่ทำได้ สี่ร้อยสิบสอง ล้านบาทนะครับก็เท่าที่ดูเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของ เอ่อการลดต้นทุนนั่นแหละนะครับแล้วก็การที่บริษัทเองมีกำไร สี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาทเนี่ยก็เท่ากับว่ามากกว่า ปี สองห้าหกสอง ทั้งปีแล้วนะครับมากกว่าปี สองห้าหกสอง ทั้งปีแล้วที่ปี สองห้าหกสอง เนี่ยทำได้ สี่ร้อย สี่สิบ ล้านบาทนะครับตัวตลอดปี หกสาม ที่ผ่านมาเนี่ยตัวบริษัทเองก็มีอัตรากำไรสุทธิอยู่ที่ระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขยับขึ้นจากช่วงปี หกสอง ที่อยู่แถวแถวๆสัก หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นก็ ถือเป็นตัวที่ ตัวหุ้นที่ดำเนินการได้น่าสนใจเลยนะครับในปี หกสาม ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเจอโควิดก็จริงเจอเรื่องของการชะลอเรื่องการบริโภคก็จริงแต่ว่าทำรายได้เนี่ยเอ่อ รายได้เนี่ยอาจจะโตลดรายได้น้อยลงด้วยนะครับเก้าเดือนรายได้น้อยลงนะครับเพราะว่าเก้าเดือนปีหกสองเนี่ยทำรายได้ประมาณ ห้าพันสองร้อย ล้านแต่ว่าที่เราคุยกันเนี่ยทำได้ สี่พันเก้าร้อย ปลายๆนะครับแต่ว่ากำไรเยอะขึ้นเกิดจากการลดต้นทุนควบคุมต้นทุนได้ดีขึ้นนะราคาหุ้นล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้าบาทห้าสิบ นะครับในช่วงห้าสิบสอง สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสูงสุดขึ้นไป สี่สิบ บาทนะครับต่ำสุด สิบสี่ บาทก็ช่วงโควิดนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีค่า พี อี ย้อนหลังมองไปเนี่ยก็อยู่ที่ สิบสี่ เท่านะครับสิบสี่ เท่าก็ต้องดูนะครับว่าตัวบริษัทจะทำไงถ้าพูดกันในแง่ของตัวตลาดหุ้นนะครับในแง่ของตลาดหุ้นหุ้นที่เป็นบริษัทเครื่องดื่มเนี่ยช่วงหลังก็ได้รับ ปัจจัยมีหมายถึงว่ามีแรงซื้อเข้ามาเพราะว่ามันจะไปเอี่ยวๆกับหุ้นกันเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องกัญชงนิดนึงเพราะว่าไอ้เรื่องของกัญชงที่มันเข้ามาในในเป็นข่าวอยู่ในภาวะของตลาดเนี่ยคือมันสามารถที่จะเอาไปเป็นส่วนเติมแต่งในอาหารผลิตภัณฑ์ อาหารเครื่องดื่มอะไรก็ได้เหมือนกับว่า แต่ละคนก็พยายามจะคิดสูตรเข้ามาพอใครพูดถึงกัญชงปุ๊บเนี่ยราคาหุ้นก็เพิ่มขึ้นแต่ว่าอย่าง เอช ที ซี เองเนี่ยเครื่องดื่มเขาก็ค่อนข้างจะค่อนข้างจะเอ่อเอ่อ โฟกัสอยู่ที่กลุ่มที่เป็นเครื่องดื่มที่ได้รับลิขสิทธิ์จากทางโคคาโคล่าเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่ามันจะสามารถเอ่อมีเล่นสอดคล้องไปกับกลุ่มเครื่องดื่มได้หรือเปล่าแต่ว่าถ้าพูดกันในแง่ของผลการดำเนินงานเนี่ยก็คือ ค่อนข้างจะสวยก็คือมีตัวรายได้แล้วก็กำไรที่ มีการควบคุมต้นทุนที่ดีแล้วก็มีผลกำไรที่ดีนะครับก็เอาไปพิจารณากันนะครับทำความรู้จักกันมากขึ้นนะครับจะได้ทราบว่าจริงๆแล้วโคคาโคล่าในสิบสี่จังหวัดภาคใต้เนี่ย ผลิตโดยตัวบริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนหรือว่าตัวหุ้น เอช ที ซี นั่นเองนะครับก็เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับเราพบกันใหม่ใน episode ถัดไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ